ไปเล่นดินต่อ ไปนอนเล่นดิน ไปนอนเล่นดินเลย ใช่ ไปนอนเล่นดินเลย ไปนอนเล่นดินเลย จะมาทำตาใสยังไง ทำตาใสตาขาวไง ไปนอนเล่นดิน ไปนอนเล่นดินเร็ว ไปนอนเล่นดิน เปื้อน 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 ไปนอนเล่นดินเร็ว ไปนอนเล่นดินดิ มันเปื้อนพ่อ ไปนอนเล่นดิน เร็ว เร็ว ไปนอนเล่นดิน อ้าว ติดอย่างนี้แล้วพ่อจะถ่ายยังไงเห็นนะ ฮะ ติดอย่างนี้แล้วถ่ายยังไงเห็น เราต้องเขยิบถอยไปนู้น ไปเล่นตรงนู้น พ่อถึงจะเห็น ไม่ต้องดูดนม ไม่ต้องดูดนม เปื้อน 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 ไป ถอยดิ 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 ถอยไปเล่นทางนู้นดิ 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 ดู ดู แลบลิ้น แลบลิ้นปิ้นตา แลบลิ้นปิ้นตาไหม แลบลิ้นปิ้นตาไหม ฮะ แลบลิ้นปิ้นตาไหม เออ จัดขนตาให้เป็นระเบียบ แลบลิ้นปิ้นตาไหม ฮะ แลบลิ้นปิ้นตาไหม ถอยไปเล่นดิน ไป เร็ว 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 ถอย ถอยไปเล่นดินไป ไป อาบน้ำให้ตะกี้ครับ อาบน้ำเสร็จเขาก็เล่นดิน อาบเสร็จเขาก็พ่น ทาแป้งอะ อาบน้ำเสร็จก็ปะแป้งอะครับ นั่นแหละ เตาถ่านครับ เตาเผาถ่านของปู่ แม่บ้านเรียกกินผัดเส้นครับผม กินผัดเส้นเดียวครับ ทำหน้ามุยมุยทำหน้ามุยมุย นี่ครับ แม่บ้านเรียกกินผัดเส้นครับเดี๋ยวไปกินผัดเส้นหน่อย เก็บดินกินเก็บดินกิน เก็บดินกิน วาย วายคนกินดิน วาย วาย
แช่น้ำมันจะขี้ ตอนเช้าแดดอ่อนๆเลย สัก10 นาที ขี้จังเลย ขี้จะได้ไม่ แต่เด็กมันจะนอนบ่อย แต่ถ้าตอน หั่นซอยเหมือนเราซอยแบบ เนี่ยมันอย่างนี้เลย แล้วก็ ชุบน้ำ หรือตอนมันมาล้างมันก็ได้นะ แล้วใส่ถ้วยชุบน้ำฝาดแล้วก็ใส่ไปทั้งน้ำเลยมันจะได้กินน้ำด้วยใบด้วยไง
อ๋อก็ใส่สาร
ก็แดดอ่อนๆอ่ะแดดอ่อนๆสัก8 โมงอ่ะ7-8 โมง
เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มากินผัดเส้นกระเต่ากันครับ
แล้วก็ อ๋อ แช่อย่าให้เกินในนี้แช่ประมาณนี้
อย่าเกิน
ท่วมมันไม่เป็นไรละ
แค่ครึ่งนึง
ท่วมมันก็ลอยแต่ว่าเอาแค่มันเดินได้อ่ะเนี่ยอันนี้ ช้างป่า ช้างป่าหรือชายคน
กินผัดเส้นกันครับ ระหว่างนี้ ก็เลยขอ มาคุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี
อ่ะ
ก็เลยขอมาคุง
ซื้อ
อ้าว
ปลามาฝาก
โอ้โหหน่อย พลาดแล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่
สั่งอะไรกันไปอ่ะ
แม่สั่งอะไรไป
ปลาเผา